ภรรยาโชครถแห่เคลื่อนไหว ก่อนหน้านี้ทางด้านของโชครถแห่ได้ออกมาประกาศเทงานคู่กว่า ห้าสิบ งาน ซึ่งเรื่องนี้ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์หนักเลยว่าทำไมถึงทำแบบนี้ เพราะไม่เป็นมืออาชีพ และยังทำให้ฝ่ายจัดงาน จ้างงานทั้งหลายที่ลงทุนไปต้องเสียหายอีกเท่าไหร่ ซึ่งบอลเองก็ออกมาโพสต์เลยว่า คุณทำแบบนี้เพื่องานเดี่ยวไปได้ ผมว่าจะไม่อะไรแล้วนะ สงสารพี่ดอนมากเหนื่อยอีกแล้ว ล่าสุดทางด้านภรรยาของโชครถแห่ก็ได้ออกมาโพสต์เลยว่า ถ้าเป็นคนในสื่อแล้วจะให้ข่าวยังไงก็ได้เหรอ งั้นเคยเห็นคนที่มันสู้แบบหลังชนฝามาจนตรอกไหมคะ ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายเช่น สู้ๆนะคะ ขอให้ทั้งสองคนผ่านมันไปให้ได้นะคะ อดทนนะแม่กอดกอด คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า สู้ๆนะคะคุณแม่น้องโชคด้วย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า เข้าใจเลยครับ ถูกต้องกับถูกใจมันไม่เหมือนกัน สู้ๆนะครับ อดทนแล้วผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า สู้ๆนะจ๊ะคุณแม่อย่าเครียด คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า เข้าใจเลย คนไม่มีพื้นที่สื่อ ก็กลายเป็นคนผิด เป็นคนโดนทำร้ายอยู่ฝ่ายเดียว คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้นะครับพี่บอลเชิญยิ้ม ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าว ขอบคุณค่ะ